เอาล่ะวันนี้ก็อยู่กับเกม Garden of banban นะ กูมาอ่านเกมที่นี่รอบสอง เพราะว่ารอบแรกแม่งไม่มีเสียงกูไอ้เหี้ยอัดมาเกมนี้ด้วยเพราะว่าผลโหวตมึงเห็นผลโหวตไหมล่ะ ผลโหวตโคตรเยอะเลย ไม่รู้ทำไมชอบเล่นเกมนี้กัน แต่กูก็จะเล่นนะ มา เล่นอีกสักรอบจะเป็นอะไรไปเออโอ้ยเนื้อเรื่องเออเนื้อเรื่องเหรอครับ skip ไอ้สัส skip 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 อืมแค่นี้แหละ easy อืมก็ไม่เห็นมีอะไรเลยวะ ปิดการ์ดเก็บเลยแบบนี้วิ่งได้ แล้วก็ไปเอาโดรนใช่ไหมล่ะโห speedrun speedrun อืมไอ้เฮียรีโมทเฮียนี่ก็เหมือนเดิมนะแม่งอยากก้อนอิฐแม่งทุบหัวใครมันก็แตกตายห่าแน่เลย ต้องการรีโมทเอ้ยเฮียอะไรแบตเตอรี่สองอันไอ้สัสไม่อ่าน ไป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  speedrun ก็ทางเร็วนะฐานก้อนหนึ่งแล้วฐานก้อนที่สองเท่านี้โดรนของฉันก็จะสามารถใช้งานได้แล้วยังไงล่ะโคตรเดียวเลยให้มันเป็นเฮียอะไรวะไปเออโดนแม่งน่ารำคาญกว่าจะขยับ เออเออโอ้โหโดนกูยังไม่โดนเลยแค่นี้สุดยอดอ่ะอีกรอบอีกรอบอีกรอบโอ้กว่าจะได้กูแทบตายไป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 อุ๊ยสวัสดีครับสลาสวัสดีครับฟูชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับอือไปแล้ว เปิดเลย อืมสวัสดี
What the dog doing?
สวัสดีครับฟูไอ้นกม่วงไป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 นี่ทำเหี้ยอะไรอืมเฮ้ย teleport เดี๋ยวจะบอกเลยนะโดนไม่น่ากลัวกว่าพี่อีกพวกมึงคอยดูนะต้องไปหาไข่ของ Opila Bird หกฟองโอเคได้ไอ้สัตว์มาอันที่หนึ่งหนึ่งโดนมึง warp มาโดนค่อนข้างเร็วนะไปโดนเฮ้ยโดนไม่โดนไม่โคตรหงุดหงิดอ่ะดูดิผมไม่จะไปอ๋อตายแล้วมั้งโอ้ไข่ลูกโคตรใหญ่เลยเว้ยถ้าเอาไปทำไข่เจียวมันจะอร่อยน่าดูเออว่ะว่าแต่ตัวมันก็ใหญ่นะเว้ยดูดิตัวมันก็ใหญ่นะเว้ยถ้าแบบเอาไปทำไก่ทอดอ่ะมันจะอร่อยกว่าวะอืมไอ้เจ้านกม่วงน่ากินหมดแล้วหรือยังสองสามสี่ห้าหกอื้ออื้ออื้ออะไรวะน่ะขยันออกมาการ์ดไป speed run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  ได้มา warp มา warp มาบ้ามึง warp มาได้ไงวะไปไปไปโดนไปโดนไปโดนเร็วๆโอเคดีมากโกนอืมเก็บเลยเดี๋ยวที่นี้ขยับพุ่งคอยดูโอ้โหแม่งรอยตีนขนาดนั้นมึงกูไม่รู้อะ ไหนๆเล่นรอบนี้ก็เอาฉากลับมาด้วยดีกว่าฉากจบ ไม่ได้ฉากจบเราดิห้องลับดิหนึ่งพันปีผ่านไป อุ้ย เสียงค่อนข้างร้ายแรง โอพิลาเบิร์ดอันนี้ก็ให้ใส่สีนะครับ โอ้มันจะใส่สีเสร็จตายแล้วมั้งก็เออเอาละ เฮ้ย
Hello there.
มึงมาจากไหนนะสวัสดี โอ้โห โดนแม่ง น่ากลัวกว่าเฮียนี่อีกสมแล้วที่มันโดนผีสิง สวัสดีครับฉลอง โอ้ยเดี๋ยวตามผมมาเลยครับฟู่อย่าเลยครับ ไปไปไปโดนโดนโดนเร็วโดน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  กูค่อนข้างเร็วอะ ตอนนี้กูค่อนข้างเร็วอะ เออขี้โกงขี้โกง
You stupid.
เออ นั่นแหละไอ้ควายเอ้ย ไปเป็น เค เอฟ ซี ซะ ลืมลืมเรื่องที่พูดเมื่อกี้ซะ ไอ้ที่ไปห้องลงห้องลับอะไรอะ ช่างแม่งนะไอ้เหี้ย งูดูช่องอื่นนะ กระจอก เป็น เค เอฟ ซี ไปซะ มีอะไรไหมวะ โอ้เนี่ย โอ้ โดนแม่งพอรู้นะ บ้า เฮ้ย ไม่อยู่ข้างนอกเลยเลย เมื่อกี้ เมื่อกี้แม่งอยู่ข้างนอกอยู่เลย จู่ๆแม่งก็วาร์ปมา ยอดเยี่ยม มา มึงไปเลยน้อง เฮ้ย บ้าเอ้ย ติดบาเรีย นี่คือ แล้วมันก็จะเป็นลิฟต์ แล้วกูจะไปเจอไอ้เหี้ยตัวเขียวเดอะฮัก รอไป พอแม่งจะมาเนี่ย กูตายแล้วมั้ง กูโดน เค เอฟ ซี กินแล้วมั้งมึงไอ้เหี้ย ได้ยังนะ โอ้โห ก็จะมา แล้วลิฟต์บ้านเองมันเป็นอย่างเงี้ย ลิฟต์ทุเรศ ไปไปไป ให้กูขึ้นได้ยัง อ่ะ แล้วกูก็กดลง มาเลยไอ้เหี้ยเดอะฮัก จะมันจะมวยจะอะไรก็มาเหอะ เก่งขนาดนั้นเลย ค่อนข้างเร็วนะ โอ้โอโยกเยกโยกเยก เอามา อยู่ไหนสัตว์ มานี่มา มาเจอจะมัดจะมวยอะไรมาเหอะ มามาไหนไหนไหนมา อู้นี่ไงเดอะฮัก โอ้เจ้าบุจอสวัสดีหน้ามันโง่วะ มาดิ ก็ไอโยกเยก เออ แล้วกูก็สลบ แล้วมันจะขึ้นว่า ถ้าอยากเล่นต่อให้กด chapter สองมาใช่ไหม ผมคอยดู ใช่ ว้าว เล่นจบแล้ว นี่ไง ก็ต้องกด ก็ต้องซื้อภาคสองมาเล่นนะ โอ้ ว้าว นี่มันตัวเหี้ยอะไรเนี่ย แบนๆ บ้า